สวัสดีครับ ManU24 นะครับก็มาพูดคุยข่าวสารเกี่ยวกับทีมปีศาจแดงในรอบวันมาให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกัน วันนี้เราเริ่มต้นกันด้วยฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นส์ลีกกันก่อนนะช่วงนี้ก็มีทำการแข่งขันกันทุกวันเลยนะครับเมื่อคืนนี้มีคู่บิ๊กแมตช์นะเป็นการพบกันระหว่างโปรตุเกสพบกับสกอตแลนด์โปรตุเกสเกมนี้นะครับ drop คริสเตียโนโรนัลโดแล้วก็เดียโกดาโลเป็นสำรองแต่ว่ายังมีบรูโน่ เฟอร์นันเดสลงเป็นตัวจริงในนัดนี้ขณะที่สกอตแลนด์ก็นำทัพโดยสกอตแม็กโทมิเน่นั่นเองนะก็ปรากฏว่าครึ่งแรกเริ่มมาแค่เจ็ดนาทีสกอตแลนด์ออกนำก่อน หนึ่งศูนย์ คนยิงประตูนี่ไม่ต้องทายเลยครับสกอตแม็กโทมิเน่ครับสอดขึ้นมาหม่งให้ทีมวิสกี้ขึ้นนำก่อน หนึ่งศูนย์ เลยครึ่งหลังเนี่ยโปรตุเกสมีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นเอาคริสเตียโนโรนัลโดลงสนามมานะครับแล้วก็นาทีห้าสิบสี่โปรตุเกสตีเสมอนะครับเป็นจังหวะที่ราฟาเอลเลอาปีกซ้ายเนี่ยหักบอลย้อนมาทางหน้าเขตโทษให้กับบรูโน่ เฟอร์นันเดส half volley ด้วยซ้ายไม่จับเลยครับบอลฉลับแนวรับของสกอตแลนด์แล้วก็เข้าประตูไปจากนั้นเนี่ยโปรตุเกสบุกหนักขึ้นเรื่อยๆนะครับมีการส่งเดียโก้ดาโลลงมาเสริมแบ็คขวาด้วยแล้วก็นาทีแปดสิบแปดโปรตุเกสทำได้ครับเป็นจังหวะที่นูโน่เมนเดสแบ็คซ้ายปาดให้กับโรนัลโดช้าจ่อๆเข้าไปจบเกมก็เป็นโปรตุเกสชนะไป สองหนึ่ง นะครับก็ถือว่าเกมนี้บรูโน่ เฟอร์นันเดสก็มีผลงานนะครับซัดไปหนึ่งประตูให้กับทีมฝอยทองด้วยส่วนอีกหนึ่งนักเตะแมนยูที่ลงเล่นทีมชาติก็จะเป็นคริสเตียนอีริกเซนนะครับลงเป็นตัวจริงแล้วก็ช่วยให้เดนมาร์กเปิดบ้านชนะเซอร์เบียไป สองศูนย์ ทั้งโปรตุเกสแล้วก็เดนมาร์กเนี่ยเล่นอยู่ในเนชั่นลีก A นะครับเป็นลีกสูงสุดของทัวร์นาเมนต์นี้ส่วนในเนชั่นลีก D เนี่ยมีนักเตะแมนยูลงเหมือนกันนะครับเป็นนักเตะดาวรุ่งอย่างเจมส์แคนลอนนะครับลงสนามให้กับยิบรอนต้าแล้วก็ทำประตูให้ทีมได้ด้วยนะครับนาทีที่เก้าสิบแต่ว่าไม่ชนะนะครับยิบรอนต้าไปโดนลิกเทนสไตน์ตีเสมอในช่วงนาที เก้าสิบบวกสิบสี่ เลยนะครับก็เสมอกันไป สองต่อสอง นี่คือผลงานของนักเตะแมนยูที่เล่นให้กับทีมชาติเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมามาดูข่าวคราวของเอริกเทนฮากกันบ้างครับช่วงที่ลีกพักให้กับทีมชาติเนี่ยเทนฮากเขาก็ไปรับจ็อบนะครับกลับไปคุมทีมอูเทร็คเป็นฟุตบอลนัดพิเศษเป็น testimonial match ให้กับมาร์คฟันเดอร์มาเรลนักเตะที่เล่นให้กับอูเทร็คเพียงทีมเดียวตลอดชีวิตการค้าแข้งสิบห้าปีก็แขวนสตั๊ดด้วยวัยสามสิบห้าปีครับเทนฮากซึ่งเคยเป็นนักเตะแล้วก็เคยคุมทีมอูเทร็คเนี่ยก็กลับไปร่วมงานกับสโมสรโดยเทนฮากเนี่ยเขาทำหน้าที่เป็นกุนซือคุมทีมตำนานอูเทร็คพบกับทีมอูเทร็คชุดปัจจุบันนะครับแล้วปรากฏว่าเทนฮากคุมทีมอดีตนักเตะอูเทร็คชนะด้วยนะครับด้วยสกอร์สองต่อหนึ่งก็ถือว่าเป็นเกมนัดพิเศษนะครับไม่ได้ซีเรียสกับเรื่องของผลการแข่งขันนะจบนัดนี้เทนฮากก็จะกลับมาลุยต่อกับแมนยูนะครับซึ่งมีโปรแกรมนัดต่อไปเนี่ยบุกไปเยือนเซาท์แฮมป์ตันในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่สี่หลังจากที่พาทีมแพ้มาสองนัดรวดในช่วงก่อนหน้านี้กระแสเรื่องของเทนฮากที่ผลงานไม่ดีเนี่ยก็ถูกแบ่งออกเป็นสองฝ่ายมีทั้งฝ่ายที่เห็นด้วยอยากให้เทนฮากคุมทีมต่อรวมถึงฝั่งที่บอกว่าเทนฮากไม่น่าจะไหวแล้วแต่หนึ่งคนที่ยังหนุนเทนฮากก็คือนิกกี้บัตนะครับอดีตกองกลางของแมนยูที่มาเตะกับทีมตำนานแมนยูด้วยทางสื่อเนี่ยก็มีการไปสัมภาษณ์นิกกี้บัตว่า เห็นควรยังไงกับการให้เทนฮากคุมทีมต่อไปนะครับนิกกี้บัตก็บอกว่าเปล่าประโยชน์ที่จะไปไล่ใครออกแล้วก็ยังไม่มีตัวแทนเข้ามาเขาก็บอกว่าถ้าจะปลดเนี่ยคุณต้องมีเป้าหมายที่จะมาแทนที่เขาซะก่อนไม่ใช่ว่าอยู่ดีปลดแล้วก็ยังไม่มีแคนดิเดตตัวแทนมาเลยนะครับซึ่งเขาบอกว่าถ้าจะปลดจริงๆเนี่ยนิกกี้บัตแนะนำว่าควรจะปลดช่วงพักฤดูกาลดีกว่านะครับกุนซือใหม่ก็จะได้มาเริ่มต้นงานใหม่กันด้วยดีกว่ามาปลดกันกลางฤดูกาลนี่คือความเห็นของนิกกี้บัตส่วนทางสื่อของ Manchester Evening News เนี่ยเขาก็มีการทำโพลสำรวจนะครับไปสำรวจบรรดาแฟนบอลแมนยู เจ็ดพันสองร้อยสิบสี่ รายเกี่ยวกับอนาคตของเทนฮากนะครับอย่างแรกเลยเขาถามว่าเทนฮากคือคนที่ใช่สำหรับสโมสรหรือเปล่าปรากฏว่ามีแฟนบอลถึง หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ตอบว่าไม่นะครับมีเห็นด้วยแค่ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ที่มองว่าเป็นคนที่ใช่แล้วก็ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ไม่เชื่อว่าเทนฮากจะได้คุมทีมจนจบฤดูกาลด้วยถือว่าแฟนๆหนุนหลังน้อยลงนะครับกับผลสำรวจซึ่งมันอาจจะไม่ได้ครอบคลุมไปทั้งหมดแต่ว่าก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับส่วนเป้าหมายของแมนยูในปีนี้เนี่ยแฟนบอล หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ มองว่าควรตั้งเป้าไปที่การจบ top four สิบสี่เปอร์เซ็นต์ มองไปที่การจบอันดับพื้นที่ไปเล่นฟุตบอลยุโรปถ้วยไหนก็ได้แล้วก็มีแค่ เก้าเปอร์เซ็นต์ ครับมองว่าสโมสรควรเล็งไปถึงการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกส่วนเรื่องการเสริมทัพนะครับ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับแฟนบอลแมนยูบอกว่าพอใจกับการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ขณะที่ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ระบุว่าแฮปปี้เลยนะครับแล้วก็ สิบสามเปอร์เซ็นต์ บอกว่าไม่มีความสุขเลยแม้แต่น้อยแต่แฟนแมนยูก็บอกว่าแมนยูยังเสริมทัพได้แย่ในตำแหน่งกองหน้านะครับเพราะว่าได้แค่โจชัวเซิร์กซีมาคนเดียวส่วนเรื่องของการสร้างสนามใหม่ที่เซอร์จิมแรดคลิฟเนี่ยมีโครงการมานะครับแฟนบอล หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ สนับสนุนนะครับให้สร้างนิวโอลด์แทรฟฟอร์ดแล้วก็ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับพอใจกับการบริหารของกลุ่ม Ineos ขณะที่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ระบุว่าดีใจมากที่ได้ทีมบริหารชุดนี้มานะก็ตอนนี้ต้องบอกว่าเรื่องของทีมบริหารเรื่องหลังบ้านต่างๆเนี่ยถูกจัดการให้ดีขึ้นมากตอนนี้เหลือผลงานในสนามครับที่ยังไม่เป็นไปตามที่หวังปิดท้ายมาดูเรื่องของการซื้อขายนักเตะกันหน่อยนะครับวันนี้หลายสื่อนะครับอาจจะไม่ได้สื่อดังมากแต่มีหลายสื่อลงข่าวว่าแมนยูตอนนี้ให้ความสนใจกับนักเตะคนหนึ่งนะครับเป็นนักเตะที่เพิ่งคว้าเหรียญทองโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ที่ฝรั่งเศสกับทีมชาติสเปนมาก็คือควนลูซานเชสเป็นนักเตะของเซบีย่ามีการอ้างว่าทางแมนยูเนี่ยได้มีการพูดคุยกับกาบี้ลุยนะครับซึ่งเป็นที่ปรึกษาใกล้ชิดกับวิกเตอร์ออต้าเขาเป็นผู้อำนวยการกีฬาของเซบีย่าเกี่ยวกับนักเตะรายนี้ควนลูซานเชสปัจจุบันอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเป็นนักเตะที่สามารถเล่นได้หลายตำแหน่งเลยนะครับตำแหน่งหลักก็คือปีกขวารวมถึงแบ็คขวาที่เล่นได้นอกจากนี้ยังเล่นกองกลางตัวกลางหรือกองหน้าตัวต่ำได้ด้วยนะครับเป็นนักเตะสารพัดประโยชน์มากซึ่งเขาบอกว่าทางแมนยูเนี่ยในตำแหน่งต่างๆเนี่ยมันยังไม่ลึกยังไม่ครอบคลุมพอถ้าได้คนนี้เข้ามาเนี่ยโอ้โหมันโปะได้หลายตำแหน่งเลยได้อย่างน้อยเนี่ยสี่ตำแหน่งแล้วก็ตอนนี้มูลค่าการตลาดของนักเตะรายนี้มีมูลค่าเพียง สิบห้า ล้านยูโรเท่านั้นเองนะครับมีมูลค่าเพียง สิบห้า ล้านยูโรเท่านั้นเองถือว่าไม่เยอะเลยแล้วก็สัญญาเนี่ยมีกับเซบีย่าถึงปี สองพั พันยี่สิบหก ซึ่งเขาบอกว่าแมนยูเนี่ยติดตามฟอร์มของควนลูซานเชสตลอดช่วงโอลิมปิกที่ผ่านมาเลย มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะรอให้เหลือสัญญาสักหนึ่งปี แล้วแมนยูก็จะดึงเข้ามาในราคาที่ถูกกว่าเดิมด้วยนะ ก็รอติดตามกันครับ หรือใครลองไปดูฟอร์มก็ได้ครับ ควนลูซานเชสนะครับ ในโอลิมปิกก็ทำประตูได้ด้วย นี่ก็คือข่าวสารของแมนยูที่มาฝากกันในวันนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ฝากติดตาม ManU24 กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ